ออกไปแล้วนะ พลาสติกออกไปแล้วก็ต้องมีน้ำยาก่อพลาสติกก่อน
ครับ
ครับกรณีถ้าเกิดสมมติว่าเราจะโป๊ นะเรามีการปรับผิวนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราจะเอาให้สีพื้นเกาะเองเราจะเอาให้สีเกาะอย่างเดียวเนี่ยเราลงน้ำยาก่อพลาสติก2เที่ยวบางๆแล้วเราก็พ่นสีต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าผิวงานมันจำเป็นต้องปรับผิวอะเรารู้เนี่ยโอ้โหบุบเต็มไปหมดเลยแต่มันบุบถึงเนื้อพลาสติกเนี่ย เราพ่นน้ำยาก่อพลาสติกไปแล้วเราควรจะพ่นสีพื้นกลบรอยลงไปด้วยนะ
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นชั้นประสานน่ะ น้ำยาก่อพลาสติกทำหน้าที่แค่เป็นกาวเฉยๆน้ำยาก่อพลาสติกจับที่ตัวพลาสติกจับที่ตัวกันชน
ครับ
สีพื้นกลบรอยจับที่น้ำยาก่อพลาสติกมันก็จะทำให้สามชั้นเนี้ยประสานกันเต็มที่
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราจะปรับผิวทำไงก็รอให้สีพื้นกลบรอยมันแห้ง แล้วก็กระดาษทรายเบอร์หยาบถูจะโป๊ตรงไหนอ่ะก็เหมือนเดิมเลย step เดิมเลย นะก็ดูแผลก่อนแล้วก็ mark แผลแล้วก็ขัดเบอร์80ให้มันหยาบๆอย่าขัดให้มันทะลุนะขัดให้มันแค่หยาบๆเพื่อให้มันยึดเกาะ แล้วก็ค่อยเก็บโป๊ โอเคไหมงงไหม
คือสีโป๊นี่ไม่ใช่เกาะไปที่ตัวน้ำยากันร่อน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นคำถามที่ดีผมเห็นบางคนแม่งทำแบบนี้
รถใหญ่ทำแบบนี้ตลอด
มั่ว มั่วผมบอกเลยมั่ว รุ่นอะไรนะ
รถใหญ่
อ๋อรถใหญ่ ผมได้ยินว่ารุ่นใหญ่ ยิ่งช่างรุ่นเก่าๆเนี่ยโคตรดื้อเลยไม่ถูกครับไม่ถูก
ไม่ถูกเลย
ลงน้ำยาก่อพลาสติกแล้วไปโป๊น้ำยาก่อพลาสติกมันหน้าที่ทำหน้าที่เป็นกาวแล้วมันมีระยะแห้งตัวของมันอะไปโป๊ได้ไงอะ
ครับ
ไม่ได้ผิดถ้าเรารู้แน่ๆว่าเราจะต้องปรับผิวเพราะนั้นเราพ่นน้ำยาก่อพลาสติกไปแล้ว เราก็พ่นสีพื้นกลบรอยก่อนสัก2เที่ยวก็ได้
ครับ
นะครับ
เราค่อยมาโป๊ทีหลัง
ถูกต้อง
ครับ
ต้องโป๊บนชั้นสีพื้น
ครับ
ไม่ได้โป๊บนชั้นก่อพลาสติกไม่ถูก
ครับ
ก่อพลาสติกมันมีเนื้ออะไรอ่ะ มันใสๆอ่ะ
ครับ
ไปโป๊ไม่ได้ไม่ถูกครับเนี่ยผมบอกให้ไม่ถูกนะครับผมเห็น บางคนรุ่นเก่าๆยังทำอยู่เลยแต่ผมก็ไม่ยุ่งเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ผม ใช่ไหมบางทีเรามันอาชีพเราอ่ะเราต้องศึกษานะ
ครับ
เราต้องศึกษานะผมเห็นบางคนอะไรวะ ยังเอาโอ้โหเหล็กโผล่บานเลยยังเอาสีพื้นกบรอยไปพ่นอยู่เลยโอ้โห เอาสีพื้นเกาะเหล็กสิครับพ่นสีพื้นเกาะเหล็กก่อนแล้วก็สีพื้นกบรอยครับถูกไหม
ครับ
แล้วเขาจะออกแบบมาทำไมอ่ะ ถูกไหม ถ้ามันใช้ cover กันได้เขาก็ใช้ตัวเดียวดิถูกป่ะ
ครับ
ก็คือสมมติถ้างานมันถึงเนื้อเหล็กเนี่ยคือเราเอา กันร่อนพ่นก่อน
ใช่
พ่นแล้วก็พอมันแห้งหน่อยนึงก็เอาสีพื้นเทาลองทับอีกที
ไม่ต้องเลยพ่นต่อได้เลยนะพ่นต่อได้เลย
พ่นต่อได้เลย
ใช่ครับสมมติว่าจะใช้วัด primer ต้องการให้มันแห้งเร็วพ่นวัด primer เสร็จจะเที่ยวเดียวมันก็คงไม่พอหรอกก็2เที่ยว แล้วก็สีพื้นกบรอยเตาไอ้ 2K เนี่ย
ครับ
สักสองเที่ยวเหมือนกันต่อเนื่องได้เลยครับ ต่อเนื่องได้เลยไปล้างกามาเสร็จปุ๊บก็มาเปลี่ยนสีพื้นแล้วก็ผสมแล้วก็พ่นได้เลย พ่นต่อเนื่องได้เลยไม่นานมันก็แห้ง
ครับ
พอแห้งปุ๊บก็เบอร์80ลูกหน่อย
อ่าถูกต้อง
แล้วก็โปะ
ถ้าจะเอาไวนะ ถ้าจะไวไวกว่านั้นก็คือสีใช้สีโป๊ไฟเบอร์ แล้วหรือไม่ก็อย่างที่บอกผมบอกสามวิธีก็เลือกเอาวิธีไหนที่มันรู้สึก match กันถ้าเกิดเป็นแผลเล็กๆกับผมว่าสีโป๊ไฟเบอร์ก็สะดวกสุดแล้ว ทำงานต่อเนื่องได้เลยแต่ผมแนะนำยี่ห้อแผ่นนะ
ครับ
ยี่ห้อแผ่นเนี่ยดีผมว่าใช้แล้วมันแห้งเร็วดีแล้วไม่เหนอะ ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งถ้าเป็นของบอดี้อ่ะที่เขาใช้ในท้องตลาดบอดี้ไม่ดี hardener ให้ hard น้อยด้วยแล้วก็เวลาแห้งตัวแห้งไม่สนิทแห้งยังเหนอะๆอยู่แล้วส่งผลให้มีปัญหา
ครับ
ทำให้มีปัญหาปูดมาทีหลัง
คือสีโป๊ไฟเบอร์นี่ข้อดีของมันคือเราไม่ต้องเกาะเหล็กไม่ต้องผสม
ถูกต้องถูกต้อง ก็แทนก่อนเหล็กไปเลยแต่ก็ต้องเอาสีโป๊ธรรมดาทับก่อนนะ แล้วก็จะใช้สีโป๊สีโป๊ที่มีคุณสมบัติก่อเหล็กก็ได้สามข้อที่ผมบอก สามข้อที่ผมบอกเมื่อกี้
ครับ
ก็เลือกดู เราถูกจริตกับอันไหนแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราพ่นสีพื้นแล้วเรามั่นใจกว่าแล้วก็พ่นสีพื้น ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่างานไหนที่แบบ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบโป๊วันนี้เลยพ่นสีพื้นทิ้งไว้เนี่ยสมมติว่าแผลมันใหญ่ประมาณนึงเนี่ยพ่นสีพื้นอีพ็อกซี่ทิ้งไว้แล้วเช้ามาแล้วค่อยมาสร้างเส้นกระดาษทรายแล้วก็โป๊ก็ได้แล้วแต่ ถ้าเกิดว่างานที่จำเป็นที่จะต้องทำต่อเนื่องณวันนั้น ก็เลือกใช้ให้ถูกประเภทถูกไหม
ครับ
ถ้างานมันต้องทำวันนี้แต่กลับกลายเป็นเอาสีพื้นก่อนเหล็กไป อีพ็อกซี่ไปพ่นมันไม่แห้งอาจจะทำงานต่อได้ไง
ครับ
ถูกไหม
ถูก
อันนั้นคือประเภทของมันอยู่แล้วธรรมชาติของมันมันแห้งตัว